สวัสดีครับ ผมสนครับสารสนเทศครับ วันนี้ก็กลับมาตามติดชีวิต ADA กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆทวงมาเยอะนะครับว่าไม่ได้ตาม ADA แล้วหรอหายไปเลยนะครับ ก็ยังติดตามอยู่นะครับ อาจจะหายไปบ้าง แต่ก็จะพยายามกลับมาอัปเดตให้นะครับ ก็ยังมีเป้าหมายก็คือ Vasil Hard Fork ในปลายเดือนนี้อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีประกาศอะไรออกมาว่าจะมีการปรับเรื่องเวลาเลื่อนไหมนะครับ แต่คิดว่าน่าจะดีเดย์ก็คือปลายเดือนนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีการอัปเกรด Vasil Hard Fork นะครับ แต่ว่าราคาที่ผ่านมานะครับ ADA อาจจะมีการ ย่อตัวเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราเห็นอะไรบางอย่างของ ADA ครับไปดูกันครับ กราฟวันนี้เลยนะครับก็มีการเบรกโครงสร้างนะครับในภาพย่อยจริงๆอ่ะมันมีการเบรกโครงสร้างในภาพย่อยของ ADA เนี่ย มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมครับว่าเขามีการเบรกโครงสร้างขึ้นมาได้ นะวันนี้ก็เบรกโครงสร้างตรงนี้นะครับ ก็เป็นการ confirm แล้วว่า ADA เนี่ยเป็นลักษณะของการ ขึ้นในภาพย่อยนะ เป็นลักษณะของการกลับตัวในภาพย่อยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราเห็น low เราเห็นการเคลื่อนตัวแล้วก็สร้าง high ใหม่นะครับ ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือสมมุติว่าถ้ามันจะย่อ low เนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วเป็นการย่อเพื่อจะไปต่อไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ Target เราไปดู Target ก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นลักษณะของการที่ราคาสวิงขึ้น วันนี้ก็ BTC สวิงขึ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะครับ BTC ก็เบรกจุดสำคัญเหมือนกันที่ 23,000 นะครับ ADA ก็เบรกจุดสำคัญตรงนี้ จะเป็นภาพที่ค่อนข้าง bullish มากนะครับ ก็เราจะเห็นเลยว่าตรงเนี้ย volume profile จะค่อนข้างอ่อนแอแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นโซนที่แข็งแรง เพราะฉะนั้น ADA ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ ยังมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ จะขึ้นต่อภายในสวิงนี้เลย หรือจะย่อน้อยๆแล้วไปต่อ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับ แต่ว่า target ของ ADA จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองในสวิงตรงนี้นะครับ ก็คือผมวัด high to low ตรงนี้นะ high to low target จะอยู่ที่ 0.55 0.60 นะครับ อยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมจะปักไว้ให้นะครับ 0.558 นะครับ 0.558 นะครับ 0.6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็น target ของการขึ้นในรอบนี้ ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นช่วงที่เวิ้งของราคาที่ไม่ได้มี พูดง่ายเป็นแนวต้านที่จะมาขวางราคานะครับ ขึ้นไปตรงโซนนี้เราจะเริ่มเห็นเป็น cluster หน่อยหนึ่งนะครับ จะอยู่ประมาณแถวๆนี้เนาะ จริงๆแถวนี้ก็จะมีนิดนึงนะ ประมาณเนี้ย 0.55 อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตรงนี้จะเริ่มเห็นเป็นกรอบ นะครับ ก็ อาจจะไปชะงักตรงบริเวณนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับ แต่ ADA ในภาพ ย่อยเนี่ยค่อนข้าง bullish มากๆนะครับ ในวันนี้ขึ้นสวยมากๆนะครับ แล้วผมก็วัดอีกจุดหนึ่งก็คือวัด high to low สุดนะครับ high to low สุด วัดการ retracement นะครับ 61.8 จะอยู่ตรงนี้นะครับ 0.58 เพราะฉะนั้นก็อยู่ในกรอบบริเวณนี้ พอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยังมองว่าเป้าของ ADA ในการขึ้นเนี่ยยังเหลือ room ในการขึ้นได้อยู่นะครับ ทีนี้เรามาดู indicator หนึ่งประกอบกันนะครับ RSI ในภาพ 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงก็เริ่มมาแตะในโซนที่เป็น overbought แล้วนะครับ แต่ว่าการขึ้นแบบนี้ก็ยังมองว่าเป็นลักษณะของการ bullish นะครับ เราย่อลงมาในภาพย่อยเนี่ย 1 ชั่วโมงเราจะเห็นเลยว่า ADA นะครับ มีการเคลื่อนตัวอยู่ในโซนที่เป็นโมเมนตัมโซนสูงนะครับ ก็คือเหนือเส้นกลางเหนือเส้น 50 เนี่ยจะเป็นภาพของการ bullish มากนะครับ เป็นลักษณะของการที่ราคาขึ้นนะครับ ขึ้นขึ้นเยอะย่อย่อน้อยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตรงนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับ เป็นช่วงเริ่มที่เป็นจุดสตาร์ทนะครับ เห็นไหม การขึ้นก็ยังเป็นขยักขยักอยู่ แต่ณบริเวณนี้เราจะเห็นเลยการขึ้นเนี่ย เริ่ม ขึ้น แล้วก็ยก low อยู่แล้วเนาะ แต่วันนี้ วันที่ 18 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 18 มา เราจะเห็นเลยว่าการขึ้นของสวิงนี้เนาะ สวิงย่อยนะ สวิงย่อยเนี่ย low ไป high ในการขึ้นขึ้นเยอะ แล้วย่อย่อน้อยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ ขึ้นขึ้นเยอะ ย่อย่อน้อย เนี่ย แล้วก็ขึ้นขึ้นเยอะ สวิงไปเลย ปุ๊บ แบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นภาพที่เครื่องติดแล้วนะ bullish แล้วนะครับ ก็ น่าสนใจนะครับ ตรงนี้เป้าที่ผมดูนะครับ มีโอกาสนะครับ เป้านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเรามองว่า ADA นะครับ ถ้าจะสวยๆ ก็คือสมมุติว่าถ้าไปชนเป้านี้แล้ว ย่อย่อไม่เกินตรงไหน แล้วยังพอดูดีนะครับ ตอนนี้เรายังหา high ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ภาพมันยัง bullish อยู่ เราจะไปวัดกำหนดว่ามันจะต้องไปจบที่ตรงนี้ตรงนั้นเนี่ย มันจะอาจจะไม่ได้กำหนดแบบนั้นนะครับ เรามองเป็นโซนกว้างๆ แต่ว่า เรามองเป็นลักษณะแบบนี้ เราหาจุดที่มันเป็น demand ไว้รอเนาะ ก็บริเวณตรงนี้ครับ ถ้าย่อกลับมาแล้วไม่ต่ำกว่า 0.49 เนาะ ก็ยังถือว่าโอเค จุดนี้ก็น่าสนใจจุดหนึ่งนะครับ หรืออีกจุดหนึ่งถ้ามันขึ้นไปสูงๆเลย แล้วย่อลงมาที่ขอบบนแบบนี้เนาะ ขอบบนของโซนนะครับ แบบนี้ กรอบที่เขาสร้างไว้ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง จุดที่เขาเบรกไปนั่นแหละนะครับ ว่าเบรกไปแล้วรับอยู่กลับมาแล้วยังมองว่าไปต่อ ในภาพใหญ่ก็จะมองเป็นลักษณะของการขึ้นไปในภาพใหญ่ได้เลยนะ แบบนั้น ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ก็เฝ้ากันดู ต่อไปตรงนี้ก่อนนะครับ เรายังไม่มองเป้าย่อนะ เรามองเป้าของการเคลื่อนตัวไปก่อนนะครับ มองที่ 0.558 0.6 นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ADA นะครับ แล้วก็ indicator อื่นๆ ยังเป็นภาพที่ bullish หมดเลยนะครับ ค่า Delta ก็เป็นภาพของการที่หาแรง buy buyer เข้ามาสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ cumulative delta นะครับ แล้วก็ ATR ยังเป็นภาพของการที่ ขึ้นอยู่นะครับ ราคาขึ้น ATR ขึ้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการสู้กันของสองฝั่ง แต่ว่าต้องพูดว่า ตรงนี้ถือว่ายังอยู่ในโซนที่ ATR ไม่ได้สูงมากในภาพกว้างๆนะครับ สัก 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่กลางๆนะครับ พูดว่ามีโอกาสที่จะยังขึ้นแรงๆได้อยู่นะครับ ถ้าตรงนี้มี buyer เข้ามาแล้วก็ชากขึ้นไปเนี่ย จะสามารถขึ้นไปในระดับนี้ได้เลยเนาะ เป็นระดับนี้ยังเหลืออยู่นะครับ หรือมันอาจจะย่อก่อนเพื่อให้ ATR ตกหรือเปล่า แล้วค่อยขึ้นจริงๆอีกทีนึงตรงนี้ก็เราก็ต้องไปสังเกตแรงตรงนี้กันดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ตามติดชีวิต ADA นะครับ ก็มองว่าตอนนี้ ADA กำลังแรง bullish เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเฝ้าดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาอัปเดตประมาณนี้ครับ ก็ขออนุญาตวันนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อนๆ เจอกันครับ สวัสดีครับ